สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆตรงนี้ ได้ยินเสียงนกด้วย นกเป็ด สวัสดีนะคะทุกคน พบกับช่อง KokkonenChannel นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงเดือนมมีนาคมนะคะ เตรียมที่จะเข้าฤดูใบไม้ผลินะคะที่ฟินแลนด์นะคะ วันนี้ก็มาเดินเล่นนะคะข้างนอก แต่ก็ยังหนาวอยู่นิดหน่อยเราก็เลยต้องใส่หมวกแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวนะคะ หิมะก็เริ่มละลายแล้วนะคะ เริ่มเห็นเห็นข้างๆเนาะ ตอนนี้ก็เรากำลังเดินเลาะข้างทางรถไฟนะคะ เลาะข้างทางรถไฟมาเลย มากับลูกสาวนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยก็คือหิมะละลายเยอะมาก แล้วก็พวกมอสเฟิร์นต้นพืชอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เริ่มก็เริ่มที่จะเจริญเติบโตงอกขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีนกบินส่งเสียงร้องนะคะ มีทั้งเสียงนกกานกกระจิบนกกระจอกนกฮูก คือตอนนี้เราก็อยู่ตรงแถวเลาะเนินป่าข้างๆนี้จะเป็นพวกเป็นเนินภูเขานะคะ แล้วก็จะได้ยินเสียงพวกสัตว์ธรรมชาติ ทางเส้นนี้มันก็จะมีทางให้เดินเลาะเดินไปนะคะ แล้วก็สามารถเดินได้สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆตรงนี้ ได้ยินเสียงนกด้วย นกเป็ด แดดออกวันนี้อากาศดีมาก อากาศสี่องศานะคะ ที่ดูตอนออกมานะคะ
มามีมาเอาไม่มาทีที
แล้วก็มีคนวิ่งจ็อกกิ้งนะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ออกกำลังกายวิ่งวิ่งเดินเดินกัน จะเป็นต้นหญ้าดอกหญ้าแบบนี้ สวยนะคะ